เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ เหนือกว่าด้วยการสร้างงาน โอกาสเพื่อพัฒนาศักยภาพ ก้าวสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน ประสบการณ์แปลกใหม่ ความทรงจำอันน่าประทับใจ ชวนให้ค้นหา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต แหล่งรวมขององค์ความรู้จากโรงเรียนการเรือนแห่งแรกของไทยก้าวไกลเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์ความเป็นเลิศในทุกๆด้าน ประวัติศาสตร์อันยาวนาน ศิลปะอันทรงคุณค่า คงไว้ซึ่งแรงศรัทธา เป็นขวัญและกำลังใจ มหาวิทยาลัยที่จะนำคุณก้าวสู่ความสำเร็จ ด้วยคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่เปี่ยมประสบการณ์และองค์ความรู้ ตลอดจนบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน สามารถรองรับระบบการเรียนการสอน และการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรียนรู้อย่างชาญฉลาด ด้วยหลากหลายสาขาวิชาที่โดดเด่น ทุกหลักสูตรการศึกษา เรียนรู้แบบมีชีวิตชีวา มุ่งเน้นการปฏิบัติจริง สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน เชื่อมั่นด้วยชื่อเสียงระดับโลก โดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหาร เรียนรู้ได้ฉับไว ทั้งอาหารไทย อาหารนานาชาติ และเบเกอรี่ อุตสาหกรรมบริการ พร้อมรองรับทั้งธุรกิจการโรงแรม และธุรกิจการบิน ซึ่งฝึกบริการภายใต้สถานการณ์จริง การศึกษาปฐมวัย บรรยากาศอบอุ่นและปลอดภัย ร่าเริงด้วยกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ พยาบาลศาสตร์ จิตใจอ่อนโยน เป็นผู้รอบรู้ที่พร้อมจะดูแลเด็ก และคนชรา โดยมีวิทยาการและเทคโนโลยีทันสมัยครบครัน พร้อมสนับสนุนทุกการเรียนรู้ให้เป็นเลิศได้อย่างลงตัว การศึกษาไร้ขีดจำกัด อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ ภายใต้มาตรฐานเดียวกัน อีกทั้งยังสร้างสรรค์กิจกรรมเชิงธุรกิจ รองรับทุกสาขาวิชา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างไม่หยุดยั้ง ผนึกกำลังสร้างเครือข่ายทางวิชาการ แลกเปลี่ยนองค์ความรู้และวัฒนธรรมอันดีงาม เชื่อมโยงสู่สังคมโลก รังสรรค์งานวิจัยคุณภาพ เป็นกระจกสะท้อนสังคม ส่งเสริมเสรีภาพทางปัญญา บริการวิชาการสร้างโอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต เพียบพร้อมด้วยทุกปัจจัยสมบูรณ์แบบของการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เปิดใจยอมรับ แล้วเดินไปสู่อนาคตที่สดใส ด้วยการเรียนที่ให้มากกว่าปริญญา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต